สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายกับ เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องนะครับ ก็บรรยากาศ กำลังจะเข้าสู่หน้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ปลายหนาวเอ้ย ปลายปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ใกล้มาแล้วพี่น้องใกล้สิได้ พบพ้อกับบรรยากาศอันหนาวเหน็บของบ้านเฮาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหนาวนานไหมนะครับ อาจจะหนาวแบบแป๊บๆนะครับ เหมือนที่เคยผ่านมานะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องผมจะมาพูดถึงเรื่อง สภาพเศรษฐกิจนะครับ เรื่องค่าครองชีพบ้านเฮานะครับ สภาพเศรษฐกิจนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ค้าขายนี่ก็ค่อนข้างจะ ไม่ใช่ค่อนข้างแหละครับ ก็คือใช้คำว่าแย่มากๆเลยนะครับ เกิดมานี่นะครับ ยังไม่เคยพบเคยเจอสภาพเศรษฐกิจที่มันแย่ขนาดนี้นะครับ มันหนักสาหัสสากรรจ์พี่น้อง บางคนที่เคยค้าขายได้วันละหลายหมื่นหลายแสนตอนนี้นี่ มื้อละร้อยก็ยากพี่น้อง หรือเอาง่ายๆนะครับว่า แค่ว่าได้เปิดบิลนี่ได้ขายของอันนึงนี่ มันก็ยังยากอะเดะซุมื้อนี่พี่น้องนะครับบ่แม่นว่า สิไปหวังเอายอดการค้าการขายพออยู่ได้คือสมัยแต่กี้นะครับ หวังแต่ว่าสิได้ขายของได้มื้อละ มื้อละบาทนี่ยังยากเลยเอานะครับ สภาพเศรษฐกิจนี่มันมันแย่มากๆ เนื่องจากผู้คนนี่ก็ ไม่มีเงินไม่มีกำลังทรัพย์ในการซื้อนะครับ เพราะว่า ค่าครองชีพนี่นะครับ มันสูงกว่ารายรับเหลือเกินพี่น้อง คันจะไปเพิ่มรายรับให้กับประชาชนนะครับ อ่าที่มันง่ายที่สุดก็คือเพิ่มค่าแรงนะก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าไอ้นายจ้างนี่มันก็จะตายอยู่แล้วครับ เอส เอ็ม อี บ้านเรานี่ครับ ตอนนี้ก็คือว่าล้มหายตายจาก กันไปหลายหลายพี่น้อง มันก็สู้บ่ไหวนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีสินค้าจีนเข้ามาราคาถูกเข้ามาตีเราแหน่ นะครับ บาดนี้ผู้คนก็นิยมไปซื้อสินค้าราคาถูกนะครับ แรงงานบ้านเรานี่ก็บ่มีงานนะครับ เพราะว่ามันบ่มีออเดอร์เดะนะครับ มีแต่ของจีนขายได้ ของในประเทศก็ ขายบ่ได้ ก็ต้องปิดตัวพี่น้องนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ รัฐบาลนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็กำลังจะทำนโยบายเศรษฐกิจคือคนละครึ่งนะครับ ก็ผมก็เห็นว่ามันดีนะครับ ดี แต่มันก็ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แค่ ช่วยกระตุ้นแค่ระยะสั้นๆ แค่นั้นนะครับ เหมือนกับว่าเราเจ็บเราป่วย ก็จัดยาไอ้พาราพี่น้องแก้ปวดไปพลางๆก่อน แต่ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะครับเอาก็แต่ก็ยังดีพี่น้องที่มีโครงการที่พอมาแบบ พอได้เฮาได้หายใจได้จักหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือนะครับ ถ้าการจะแก้ปัญหาได้ยั่งยืนนะครับ มันก็คือต้องลดค่าใช้จ่ายของประชาชนลงพี่น้อง เอาเอาง่ายๆค่าใช้จ่ายด้านพลังงานนี่แหละแต่ละมื้อนี่ไฟฟ้าจังซี่นะครับลดให้ได้บ่นะครับ ปรับปรุงโครงสร้างได้ไหมนะครับ เรื่องราคาพลังงานนี่อ่ะแก๊สหุงต้มเป็นไงลดลงได้หรือเปล่านะครับ น้ำมันนะครับ อย่างนี้นะครับ น้ำมันดีเซลนี่นะครับ ค่าขนส่งเนี่ยจะได้ถูกลงนะครับ พอค่าขนส่งถูกลงปุ๊บนะครับ ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมันก็จะได้ถูกลงตามนะครับ คนที่ประกอบการธุรกิจนะครับ ที่ใช้รถขนส่งเยอะๆนะครับ เขาก็จะได้มีเงินเหลือเข้ามาในกระเป๋านะครับ เมื่อเหลือเข้ามาในกระเป๋าปุ๊บนะครับ เขาก็จะมา ซื้อสิ่งคงสิ่งของจ้างลูกน้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันก็จะได้มีเงินหมุนเวียนพี่น้องนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้พี่น้อง ถ้าโครงสร้างพลังงานเราเป็นอย่างนี้นะครับ คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือแค่นายทุนนะครับ นายทุนพลังงานต่างๆนี่ร่ำรวยครับ บางทีนี่ไม่รู้นะครับว่าค่าน้ำมันบ้านเรานี่นะครับ โครงสร้างมันไปยังไงบ้างนะครับ มันถึงได้แพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านได้หลายประเทศนะครับ ไอ้คนที่แพงกว่าเราก็มีไหมก็มีนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นประเทศที่ว่า ด้อยกว่าเฮาหลายนะครับบ่สามารถกลั่นน้ำมันเองได้ แต่บ้านเรานี่นะครับ กลั่นน้ำมันเองได้นะครับ แต่ว่าราคาต้องไป ยึดกับสิงคโปร์พี่น้องนะครับ บางครั้งมันก็เฮ็ดให้ประชาชนเฮานะครับ เสียนะครับ เสียเงินนะครับ แต่คนที่ประกาศรายได้ออกมารวยเอารวยเอาก็มีแต่บริษัท อ่าพลังงานนะครับ แค่ไม่กี่กลุ่มไม่กี่คนนะครับ แต่ประชาชนส่วนมากไม่ได้อะไรเลยนะครับ มีแต่ประชาชนนะครับ ไปอุ้มนะครับ ไปอุ้มบริษัทพวกนี้อยู่นะครับ โดย การที่ว่า เอาเงินไปซื้อนี่แหละพี่น้องนะครับจ่ายค่าโครงสร้างต่างๆเขานะครับ อุดหนุนนะครับ ให้กับเจ้าสัวร่ำรวยนะครับ แต่ประชาชนนี่ก็ทำงานแปรดมแปรตายพี่น้องเอ้ยนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจด้านล่างนี่ก็ อยู่บ่ได้พี่น้อง มันบ่มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ นายจ้างก็ไม่มีเงินมาจ้างลูกน้องนะครับหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะครับ ถ้าจะให้ดีพี่น้องก็อยากจะฝากรัฐบาลนะครับ ช่วยดูแลหน่อยครับ โครงสร้างด้านพลังงานนะครับ ลดค่าครองชีพนะครับ ให้กับประชาชนนะครับ มันจะได้ยั่งยืนนะครับ แล้วก็สร้างงานสร้างโอกาสงานใหม่ๆนะครับ คือผมหวังอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะเห็นสิ่งที่ดีๆนะครับ อ่าในรัฐบาลนี่แหละนะครับ อาจจะไม่สามเดือนสี่เดือนก็แล้วแต่พี่น้อง แต่ว่าก็ อยากเห็นนะครับ คือผมนี่ประชาชนอย่างผมนี่มันก็ จะตายแหล่บ่ตายแหล่อยู่แล้วพี่น้องค่าอ่าพลังงานค่านั่นค่านี่มันสูงเกินนะครับ ไหนสิมาจ้างลูกน้องอีกนะครับ ค่าบำรุงรักษารถลาอีกหลายๆอย่างพี่น้อง ถ้าตอนนี้ใครที่ว่าค้าขายหรือว่าประกอบอาชีพนะครับ ฟังผมพูดเนี่ยก็จะคิดเหมือนผมแหละครับ วิ่งขายของนี่นะครับ วันหนึ่งนี่นะครับ เติมน้ำมันตั้งหลายร้อยพี่น้อง บางคนต้องเติมน้ำมันเป็นพันนะครับ เมื่อก่อนเติมน้ำมันสามสี่ร้อยเนี่ยวิ่งได้สองสามวันนะครับ ทุกวันนี้นี่สามสี่ร้อยวิ่งได้วันเดียวนะครับ นี่ก็ฝากไว้หน่อยนะครับ พี่น้องอยากให้เศรษฐกิจมันดีก็ต้องบ่แม่นว่าแต่สิแจกแต่เงินครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชาชนนำเนี่ยครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ